ครับพี่น้อง FC หายหน้าหายตาไปโดน เมื่อนี้ พ่ออ้วนเราเดินทางมาเยี่ยมเยียนฟาร์ม
ครับ
เอาแนะนำตัวอย่างน้อยนะพ่อ
ครับพ่ออ้วนชุมแพครับ บ้านโนนศิลา ตำบลหนองเขียดอำเภอชุมแพ ขอนแก่นเท่านี้แหละครับ
ครับ เมื่อนี้มีแม่พันธุ์มาเสนอ พี่น้องเกษตรกร หลังเกี่ยวข้าวไหม้เอาสั่นแล้วว่า
ครับผม
จักตัวพ่อมื้อนี้
สองครับ
สองตัว มาเบิ่งตัวแรกเป็นสาวน้อยเนาะ
ครับ16 เดือนครับ
เราเป็นลูกของตัวใดพ่ออ้วน
เป็นลูกเบิ้มครับ แต่ว่าเอกสารเพิ่นหาย เอกสารเพิ่นบ่มีก็เลยเป็นราคาเปิดราคาเบาๆครับ
กับเบิ่งอัตลักษณ์
เปิดราคาพี่น้อง
เราได้จากเดือนแล้วก็
16 เดือนครับผม
16 เดือนความสูงได้วัดว่าพ่ออ้วน
สูงได้132ครับ
โอ้ห่างดีเนาะ ห่างดีท่ายดี นุ่มสีเต้าครบเนาะพ่ออ้วนเนาะ
ครับผม กันตำหนิครับ
ครับ เป็นตะสูง ไปหน้าคักอยู่ไว้ตัวนี้พี่น้อง
ผู้เฒ่าเฮ็ดเอกสารหาย
ครับ แล้วสิว่างใดเกาะ
แม่กำไรครับนี่แม่กำไร
น้องกำไร
ครับผม
น้องกำไรนี่เปิดราคาไว้เท่าไหร่พ่ออ้วน
แม่กำไรเปิดราคาเกษตรกร 39,500ครับ
ครับ 39,500
ครับผม
ตัวนี้เอกสารเราเฮ็ดหาย เชี่ยงเนาะพ่ออ้วนเนาะ
เที่ยงครับกินยาเก่ง กินยากินฟางเก่งครับ
ครับพี่น้องสนใจก็โทรศัพท์มาหาพ่ออ้วนได้เบอร์โทรศัพท์เนี่ยพ่ออ้วน
086
ครับ
983
ครับ
6548ครับ
จริงกลางมาหาพ่ออ้วน
ครับผม
พ่ออ้วนชุมแพ
ส่งฟรี100 กิโลครับ
เอา200หรือยังพ่ออ้วน
ฮะ200ได้ครับต่อรองกันได้
แถมเป็นกรณีพิเศษดิ
ถ้าบ่ต่อนี่ในฐานะชนัฐปภาฟาร์มบ่ต่อนี่ส่ง200 กิโลให้เลยครับ
ครับ
ว่าราคาเปิดได้บ่หลาย
ครับไปเบิ่งตัวที่สองเลยพี่น้อง
คือว่า
ตัวนี้ก็
ครับผม
เป็นตะเลี่ยงอยู่ไว้เรา หางดี
ครับประกันตำหนิ
ประกันตำหนิ ของพ่อตัวที่สองบาทนี่พี่น้อง
ครับ
โอ้ตัวนี้ก็
ลูกสาวปังแปดริ้วครับ
สวยงาม ชื่อว่าน้องหยังพ่ออ้วน
อันนี้คือน้องมีโชค
น้องมีโชคเป็นลูกสาว
ครับผม
ปังแปดริ้วเนาะ
ครับ
ผมสูงเท่าไหร่พ่ออ้วน
135บวกลบครับ135
อายุ
อายุ18 เดือน
18 เดือนสูง135ฟันยังบ่ทันได้ล้นเนี่ยเนาะ
ครับยังครับฟันน้ำนมอยู่
ฟันน้ำนมอยู่
เพิ่งออก
เบิ่งถ่ายเบิ่งหางแล้ว นมสีเต่าครบโอ้ตัวนี้หางล่ามดี
บ่ใครได้ออกข้อ
ครับถ่ายดี ตัวนี้มีเอกสารบ่พ่ออ้วน
นี่ครับ
เป็นเอกสารนี่ครับพี่
เอกสาร ลูกสาวปังแปดริ้ว
ครับอันนี้ปังแปดริ้วเด้อพี่น้องเอกสารเรามีพร้อมเรียบร้อยตัวนี้
ใบหลอดนี้ครับ
นี่ ใบหลอด
คอใหญ่ๆ ไล่หนาครับคอใหญ่ไล่หนา
ครับหน้าเอือกปักเผาเพิ่น
ครับเอาบอกพาไง
ต้นต้น ขอจากอ่องพ่ออ้วนขอสองอ่อง
ครับผม
ราคาเดี๋ยวพ่ออ้วนตัวนี้
ราคาเปิดไว้55,000 บาท ครับ
น้องยังก่อนล่ะ
น้องมีโชค
น้องมีโชคเราเปิดราคาไว้55,000 บาท
ครับผม
ราคานี่กับพร้อมส่งแล้วว่า
ครับ
ใกล้ไก่จังมาโทรมาคุยกัน อัตลักษณ์ควายไทยครบ
ครับผ้าของน้าตัดเลยตอนนี้
ครับลำตัวยาวเนาะ
ครับผม
ว่าท่านได้เป็นเสียกซ้ำสิพ่ออ้วน
ก็เพราะเป็นเชือกบันไดครับ เพิ่นก็ บ่ค่อยได้ล่ามผูก
ครับคันสนใจแม่ใดก็โทรมาหาพ่ออ้วนได้
ครับผม
เปิดโทรศัพท์ไว้อีกจากรอบเนี่ยพ่ออ้วน ครับ ครับ
086-9836548 ครับ
กิ่งกลางมาหาพ่ออ้วนชุมแพ
ครับโทรได้ตลอดเวลาครับ
ครับ24เลยแมันวะ
ครับใกล้ไก่ส่งให้ครับ
ครับกระสั่นเก่าไว้สำนีก่อนพ่อกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ